พลังที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลจริง คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนยิ่งคิดลบ ชีวิตยิ่งดูเหมือนพังทลาย ทั้งที่ในใจลึกๆ ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นเลย หรือบางครั้งคุณเองก็รู้สึกเหมือนโชคร้ายติดตัว แม้จะพยายามคิดบวกแล้วก็ตาม วันนี้ดิฉันอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจกับสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูด Law of Attraction โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานลบ ที่หลายคนกำลังส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นสักที แนวคิดพื้นฐานที่คุณต้องรู้ ทุกความคิดและอารมณ์ของเราคือพลังงานสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปสู่จักรวาล และจักรวาลก็จะตอบกลับด้วยสิ่งที่มีความถี่คล้ายกัน เหมือนคลื่นวิทยุที่เราปรับความถี่ค่ะ ถ้าเราปรับไปที่ความถี่100เราก็จะได้ยินเฉพาะสถานีที่100เท่านั้น สิ่งที่น่าตกใจคือ หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองกำลังส่งพลังงานลบออกไป ผ่านการบ่น การกลัว การกังวล หรือแม้แต่การคิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆที่ไม่ดี พลังงานลบคืออะไร ในมุมของกฎแรงดึงดูด พลังงานลบไม่ใช่แค่อารมณ์เสียหรือไม่มีความสุข แต่มันคือคลื่นความถี่ของจิตที่ต่ำที่เราปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง รูปแบบหลักๆ ของพลังงานลบที่เราพบบ่อยมีดังนี้ค่ะ ความกลัว fear กลัวความล้มเหลว กลัวการถูกทิ้ง กลัวไม่มีเงิน ความโกรธ โกรธคนอื่น โกรธตัวเอง โกรธสถานการณ์ ความอิจฉา envy ดูคนอื่นดีกว่าแล้วรู้สึกขมขื่น ความรู้สึกขาดแคลน มองว่าตัวเองไม่เคยมีพอ ไม่มีดีพอ ความรู้สึกไม่คู่ควร รู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆ สิ่งสำคัญที่ดิฉันอยากให้คุณจำไว้คือ จิตเราสั่นคลื่นระดับใด จักรวาลจะตอบกลับในระดับนั้นเสมอ พลังงานลบเกิดขึ้นได้อย่างไร 1. จากประสบการณ์ในอดีต แผลใจ ความล้มเหลว หรือคำพูดจากคนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งเหล่านี้สร้างรอยแผลในจิตใต้สำนึก และทำให้เราตั้งรับกับโลกตลอดเวลา 2. จากสภาพแวดล้อม คนรอบข้างที่คิดลบ ข่าวที่เต็มไปด้วยความรุนแรง หรือโซเชียลมีเดียที่เราเลื่อนดูทั้งวันโดยไม่รู้สึกตัว ล้วนส่งผลต่อพลังงานของเรา 3. จากการพูดซ้ำคิดซ้ำ ถ้าคุณบ่นทุกวัน พูดว่าชีวิตฉันแย่จัง ทำไมฉันโชคร้ายจัง นั่นคือการสั่งจักรวาลให้คงสภาพเดิมไว้ค่ะ ความจริงเรื่องจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของเราไม่สามารถแยกว่าอะไรดีหรือร้าย มันแค่ขยายสิ่งที่เราจดจ่ออยู่ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม สัญญาณว่าคุณกำลังส่งพลังงานลบโดยไม่รู้ตัว มาดูกันค่ะว่า คุณมีอาการเหล่านี้บ้างไหม รู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่มีแรงแม้ไม่ได้ทำอะไรหนักมาก เจอเหตุการณ์ซ้ำๆ เช่น โดนหักหลังบ่อย เงินหายเรื่อย โอกาสดีๆ มักพังไปก่อนสำเร็จ คิดบวกไม่ขึ้น ทั้งที่พยายามหาวิธีแล้ว ดึงดูดคนหรือสถานการณ์ที่สะท้อนด้านมืดภายในเรา รู้สึกเหมือนโชคร้ายติดตัว จนเริ่มคิดว่าชีวิตไม่เป็นธรรม นี่ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป แล้วมันวนกลับมาค่ะ ทำไมพลังงานลบถึงดึงดูดสิ่งไม่ดี ลองนึกภาพว่าใจเราคือแม่เหล็กแห่งอารมณ์ สิ่งที่เรารู้สึกมากที่สุด คือสิ่งที่จักรวาลเข้าใจว่าเราต้องการ ถ้าเรากลัวการถูกทิ้ง เท่ากับว่าจักรวาลจะดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวมากขึ้น ถ้าเรารู้สึกขาดแคลน เท่ากับว่าเราจะเห็นแต่หลักฐานว่าเรายังขาดอยู่ตลอด ถ้าเรารู้สึกไม่คู่ควร เท่ากับว่าโอกาสดีๆ จะผ่านหน้าไปโดยไม่ได้สังเกต มุมมองทางวิทยาศาสตร์ คลื่นสมอง brain wave ของเราส่งผลต่อพลังงานความถี่ frequency resonance เมื่อเราอยู่ในสภาวะคิดลบ คลื่นสมองจะอยู่ในย่านเบต้าที่ตึงเครียด ทำให้มองเห็นแต่อันตราย และดึงดูดสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น มุมมองทางธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่เศร้าหมองย่อมเห็นแต่เหตุแห่งความทุกข์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นในโลกภายนอก สะท้อนสภาวะจิตภายในของเราเสมอค่ะ วิธีหยุดวงจรพลังงานลบ 1. ตระหนักรู้ awareness ขั้นแรกคือรู้ทันตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกแย่ ให้หยุดและสังเกตความคิด แล้วพูดในใจว่า ตอนนี้ฉันกำลังส่งพลังงานลบออกไป แค่รู้ทันก็เริ่มเปลี่ยนคลื่นได้แล้วค่ะ 2. การเปลี่ยนโฟกัส shift focus หยุดถามว่าทำไมฉันถึงไม่มี และเปลี่ยนเป็น ฉันจะสร้างได้อย่างไร ฝึกมองหาสิ่งดีเล็กๆ รอบตัว เช่น แสงแดดยามเช้า กลิ่นกาแฟ หรือรอยยิ้มของคนในครอบครัว สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยขยับคลื่นความถี่ของเราขึ้นทีละนิดค่ะ 3. การใช้พลังขอบคุณ gratitude การขอบคุณคือพลังงานที่ส่งพลังที่สุดในกฎแรงดึงดูด เพราะมันบอกจักรวาลว่า ฉันมีเพียงพอแล้ว และยินดีรับสิ่งดีๆ เพิ่มเติม ลองเขียน 3 สิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณ ทุกเช้าหรือทุกก่อนนอน คุณจะค้นพบว่าชีวิตเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว 4. การปล่อยวาง let go หลายครั้งเราพยายามควบคุมทุกอย่างเพราะความกลัว แต่เมื่อเราปล่อยวาง ความถี่จะสูงขึ้น และจักรวาลก็จะเริ่มจัดสรรสิ่งดีๆ ให้เราอย่างลื่นไหล การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือวางใจในกระบวนการของชีวิตค่ะ 5. การอยู่ในพลังงานบวก vibration raising habits สร้างนิสัยที่ยกระดับพลังงาน เช่น ฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดี อยู่กับธรรมชาติเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า ทำสมาธิหรือหายใจลึกๆอย่างมีสติ ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้พลังงานไหลเวียน หลีกเลี่ยงคนหรือสถานการณ์ที่ดูดพลังชีวิต เรื่องจริงจากชีวิต เมื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตก็เปลี่ยน ดิฉันเคยพบผู้หญิงคนหนึ่งที่ล้มละลายหนี้สินเต็มตัว และรู้สึกสิ้นหวังจนคิดจะยอมแพ้ชีวิต แต่แทนที่จะยอมจมอยู่กับความทุกข์ เธอเริ่มฝึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ที่ยังมีอยู่ ขอบคุณที่ยังหายใจได้ ขอบคุณที่ยังมีคนรัก ขอบคุณแม้แต่แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง ภายใน 6 เดือน ชีวิตของเธอเริ่มพลิกกลับ มีโอกาสงานใหม่เข้ามา มีคนมาช่วยเหลือโดยบังเอิญ และที่สำคัญคือ จิตใจเธอเปลี่ยนก่อนที่สถานการณ์จะเปลี่ยน นั่นคือพลังของกฎแรงดึงดูดค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนก่อนเสมอ คือพลังงานภายนอก ไม่ใช่สถานการณ์ภายนอก ข้อคิดทางธรรมะประกอบ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระธรรมบทว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต นี่คือสาระสำคัญของกฎแรงดึงดูดที่พระองค์ทรงสอนไว้ตั้งแต่กว่า 2,500 ปีที่แล้วค่ะ ความบริสุทธิ์ของจิตจะดึงดูดสิ่งบริสุทธิ์เข้ามา ส่วนจิตที่เต็มไปด้วยกิเลสก็จะดึงดูดทุกข์ เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้ เราก็จะเข้าใจว่าการทำจิตให้สงบ ให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนา แต่คือกฎของจักรวาลค่ะ สรุป พลังงานที่เราเลือกคือชีวิตที่เราสร้าง ดิฉันอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ค่ะ จักรวาลไม่ได้ลงโทษคุณ แต่สะท้อนสิ่งที่คุณส่งออกมา ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่เป็นอย่างที่คุณฝัน ไม่ใช่เพราะคุณไม่โชคดี ไม่ใช่เพราะจักรวาลไม่ยุติธรรม แต่อาจเป็นเพราะคุณกำลังส่งพลังงานที่ผิดออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ข่าวดีก็คือ คุณสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มจากรู้ทัน การเปลี่ยนความคิด การขอบคุณ และการเลือกอยู่ในพลังงานบวก ดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีพลังในการสร้างชีวิตที่ตัวเองต้องการ ขอเพียงแค่เราเริ่มต้นจากภายใน เริ่มต้นจากพลังงานที่เราส่งออกไป เริ่มต้นด้วยกันในวันนี้ หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน